สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเล่นที่สวนอูเมะกันนะคะ ซึ่งดอกอูเมะก็คือดอกบ๊วยของเรานั่นเองนะคะ ดูสิคะสวยงามมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะ อุณหภูมิกำลังดีเลยค่ะ 10 องศานะคะ ซึ่ง มาแรกๆเนี่ยจะมาเจออุณหภูมิต่ำมากๆ แค่ 5-8 องศาประมาณนั้นนะคะ จะหนาว แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าอากาศกำลังดีเนาะ ก็เลยมาเดินรับวิตามินกันนิดนึงอะค่ะ ลมก็เย็นสบาย อยู่เมือง Tsukuba เนี่ยเดินมาทางไหนก็จะเจอแต่ ดอกอูเมะบานทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง ฤดูดอกอูเมะนะคะ แป้งหอมก็วิ่งออกกำลังกาย <laughs> ตอนแรกก็ใส่แจ็คเก็ตมานะคะ วิ่งไปวิ่งมาเหงื่อออกร้อนก็เลยต้องถอดตัวนี้ค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ ชอบมากๆเลย มาทริปนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ 10 กว่าวันค่ะ แล้วก็ อาหารก็อร่อย อากาศก็ดีดี แล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ Hunter Mountain กันนะคะ แล้วก็ไปเล่นหิมะ ไปเล่นสกีกัน ก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆเลย คืออยู่ที่แถวที่พักเนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ ก็จะมี สวนดอกอูเมะ แล้วก็จะมีไปไหว้พระองค์โต แล้วก็ วันนั้นก็ขึ้นเขา Tsukuba กันก็จะไปถ่ายดอกอูเมะเป็นพันๆต้นเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องความเจริญที่นี่เจริญมากๆนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยห่างกันอยู่แค่ประมาณ 2-3 กิโล แต่ว่าแถวๆที่พักเนี่ยก็จะมี 3 ที่ด้วยกันเลยนะคะ จะเป็นห้างใหญ่มากๆเลย ไปที่ไหนก็เจริญ เป็นเมืองเงียบๆแต่ว่า เงียบๆแต่เจริญน่ะ นึกออกไหม คือแบบมีทุกอย่างครบวงจรหมดเลยอะ <laughs> ชอบมากๆเลย ผู้คนก็น่ารักเป็นมิตรนะคะ แล้วก็ คือบ้านเมืองเขาสะอาดน่ะ พูดเลยหลงรักเลยตั้งแต่วันแรกที่มาถึงหลงรักที่นี่ หลงรัก ทั้งวัฒนธรรม หลงรักทั้งอาหาร หลงรักทั้งการใช้ชีวิตของคนที่นี่ มีระเบียบวินัยที่สำคัญมีน้ำใจด้วยนะคะ เวลาเจอเราเนี่ยจะทักทายตลอด ถ้าตอนเช้าก็จะโอไฮโอโกไซมัสใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนกลางวันนี่ก็จะเป็นโคนิจิวะนะคะ ตอนเย็นก็จะเป็นโคมังวะนะคะ เขาจะมีวัฒนธรรมมากๆเลย อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งไปห้างสรรพสินค้า ไปถามห้องน้ำก็อยู่ที่ไหน พนักงานน่ารักมากๆ พาไปถึงห้องน้ำเลย แล้วก็แบบพูดจาดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบอะค่ะ ชอบจริงๆ ทริปหน้าไม่พลาดแน่นอนค่ะ ยังไงก็ต้องมาที่นี่ ยังไงก็ต้องมา ญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็ต้องมาเมือง Tsukuba เมือง Tsukuba เป็นเมืองที่แบบสะอาด เป็นเมืองเงีย เป็นเมืองที่สงบแล้วก็คนไม่พลุกพล่านน่าอยู่จริงๆ แล้วก็ วันนั้นก็มีโอกาสได้ไปโตเกียว ไปโตเกียวก็สนุกอีกแบบนึงนะคะ มันจะเป็นคนละ feel กับที่นี่ โตเกียวก็จะเป็นตึกรามบ้านช่อง จะเป็นแหล่งแฟชั่นแหล่งอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะ อ๋อเนี่ย เริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย เริ่มเย็นแล้วเนี่ย อากาศเริ่มหนาวแล้ว คุณลูกไม่ใส่คุณแม่จะใส่นะเนี่ย เพราะคุณแม่ขี้หนาวมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยอ่ะ ดูสิคะ อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองที่แบบน่าอยู่จริงๆอะค่ะ น่าอยู่มากๆเลย อนาคตแป้งหอมก็ต้องมาเรียนที่นี่เนาะ อีก3 ปี อีก3 ปีคุณแม่ก็ต้องตามมาด้วย <laughs> คุณพ่อทำงานไปก่อน คุณแม่กับคุณลูกจะมาที่นี่ Tsukuba ตามมาเลย สนุกมากๆเลย